ทุกคนเห็นข้างหลังแม่ปุ๋ยไหมคะ นี่เลย เห็นเหล็กสีส้มไหมคะ ตอนนี้ค่ะ พี่เขากำลังต่อโครงนะคะ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยหมุนกล้องให้ดูค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าจะเป็นนั่งร้านที่เขาไว้สำหรับ ฉาบข้างบ้านทาสี แบบนี้นะคะ นี่เลย พ่อบอมแม่ปุ๋ยจะให้เขามาตั้ง แล้วก็จะให้เอาไว้เป็นที่เล่นโยคะฟลายเล่นเปเล่นอะไรของหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ เดี๋ยวถ้าพี่เขาประกอบเสร็จเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้พี่เขาประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะขึ้นไปห้อยอุปกรณ์แขวนผ้าของหนูแย้มค่ะ
กลางๆ
มันจะสูงแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน เราจะเอาผ้าแขวน ซื้อมาเล่นได้แค่ครั้งเดียวอยู่เลยนะคะเนี่ย ได้น่าจะได้พอดี เดี๋ยวสมมุติว่าแม่ปุ๋ยจะเป็นหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ
อยู่เฉยๆนี่แหละเราลองหมุนไปหมุนมาเพราะเอาแรงเวียงมันจะเยอะนะได้
ตอนนี้ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนจะเป็นแบบนี้นะคะโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมากพี่เขานะคะก็จะออกติดแน่นหนาเลยนะคะออกติดข้างล่างก็ออกติดเลยนะคะ เพื่อความแข็งแรงนะคะเวลาหนูยิ้มหนูแย้มอ่ะเล่นผ้ามันจะโอนเอ็นแบบนี้ใช่ไหมคะตอนนี้ก็คือแข็งแรงมากเดี๋ยวรอเขากลับจากโรงเรียนมาแล้วมาลองเล่นดูนะคะว่าจะเป็นยังไงเลิกเรียนแล้วนะคะสวมรองเท้าแตะก่อนตามมานี่เลยตามมานี่เลย
ไออันนั้นเหรอ
เร็วเร็ว
อันนั้นแน่เลยอ่ะเมื่อเช้าเห็นป้าพูด
เร็ว เร็ว เป็นไง ไปเลยแม่ปุ๋ยลองดูแล้วพ่อบอมก็ลองดูแล้วค่ะลืมท่าไปแล้วหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห กางเกงขาแบบว่าใหญ่ด้วย ไหวไหม โอ้โห โอ้โห พอดีไหมคะความสูง
Yes.
โยกเยกไหมคะ
No.
ไม่โยกเยกอัตตาหนูยิ้มมาหนูยิ้มโชว์หน่อยนะ ข้างๆนี่สามารถไต่ขึ้นไปได้นะเห็นไหม ใช่แม่ปุ๋ยขึ้นไปล้างข้างบนเลยลองไต่ดู ได้เลยค่ะ หนูยิ้มโยกเยกไหมคะ
บนสุดเลยเหรอมะ
เดินขึ้นก็ได้ค่ะ ไต่ขึ้นก็ได้แต่อย่าไต่ขึ้นบนสุดเลยค่ะ
Okay.
ตรงนั้นก็พอค่ะชั้นเดียวก็พอค่ะ
ไม่จากบ้านเลย
ใช่มันคือนั่งร้านที่พ่อบอมซื้อมาและเอาไว้ให้ช่างอะค่ะทาสีเอาไว้ฉาบพ่อบอมก็เลยคิดได้ว่าเอามาประกอบเป็นเขาเรียกว่าให้หนูยิ้มหนูแย้มเล่นโยคะฟลายได้
Whoa!
แข็งแรงทนทานด้วยเป็นไอเดียของป๊าเลยนะ แข็งแรงทนทานเลย
ป้าอยู่ดีป้าพูดถึงอันนี้
อะไรนะคะ
ทำไมเมื่อเช้าป้าพูดถึงอันนี้แล้วถามว่าอยากได้อันนี้ตั้งไว้ไหน
หนูยิ้มโอ้โห ดู อุ้ยแข็งแรงนะ
มาเอาให้ยังหยุดอยู่นิ่งๆมาจับให้ยังหยุดหน่อย
อะไรนะคะ มาจับให้แย้มหยุดโหดูหนูแย้ม
ให้มันอยู่นิ่งๆเฉยๆ
หนูยิ้มจับให้หนูแย้มอยู่นิ่งๆหน่อย จับให้แย้มอยู่นิ่งๆหน่อย
ตัวนี้จะกลับนี่
เอาละนะ เอาละไม่รู้เขาจะทำท่าอะไร นี่หมุนตัวขึ้นไป ไม่ขลา
ใครที่ใคร
โอ้โหดูนี่ ตอนนี้ผ้าพัน เท้าไปเยอะมากเลยนะคะ นี่มีแบบ ตวัดมือด้วย นี่ นี่ นี่
ทำแบบตีลังกาสิ
นี่
จับเนี้ยไม่มันจะตก จำไม่ได้ว่าทำไง มันจำได้อยู่แต่มันจะตก
เย้ หนูยิ้มหนูแย้ม ถูกใจชอบไหมคะ
อ่าฮะ
ต้องยกเครดิตให้พ่อบอมเลยนะคะเขาเรียน Yoga Fly แล้วก็กำลังจะ ไปแข่งเร็วๆนี้ค่ะก็เลยจะต้องมีการฝึกที่บ้านนะคะ พ่อบอมก็เลยแบบคิดมาให้ว่าจะใช้อะไรโอ้โห
ยังกลับไม่ได้ ทำไปได้แต่กลับไม่ได้
<laughs>
ท่านขอลองใหม่
โอเคได้ค่ะ
ไปได้แต่กลับไม่ได้
ค่ะ แม่ปุ๋ยนะสามารถเดินขึ้นไปถ่ายข้างบนได้เลยนี่จะพาขึ้นไป นี่ ขึ้นถ่ายชั้นนี้เลย ยืนขึ้นมาบนชั้นนี้แล้วนะทุกคนดู
แล้วก็ยกขา
เนี่ยดู มันสูงมาก หนูแย้มต้องระวังด้วยนะ คนที่ดูนะคะทำตามหนูยิ้มหนูแย้มไม่ได้นะคะบางคนอาจจะไม่เคยปีนขึ้นที่สูงก็อาจจะตกได้นะคะใครเป็นเด็กเล็กๆก็ไม่ควรทำตามหนูยิ้มหนูแย้มนะคะอาจจะตกได้นะ ได้ไหมหนูยิ้มได้ไหม
อ่าฮะ
เย้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ปกติแล้วคนที่ทำเก่งเขาจะกลับไปยืน
อ๋อเขาจะกลับไปยืนอีกทีนึงนะคะ
แย้มทำได้แย้มคาดมา
โอ้โหหนูแย้ม
แย้มเพิ่งทำอันนั้นได้ แย้มเพิ่งทำอันนั้นได้เลยยังไม่ได้เรียน
จับดีๆนะ หนูแย้มจับดีๆนะหนูยิ้ม เอาดีๆนะ
มันสั่นหรือเปล่า
สั่นอย่างนี้แต่มันแข็งแรงค่ะ โอ้โห ระวังนะระวังนะ จะปีนลงแล้วนะคะ
โอ๊ยมาไม่ได้ล้างได้
ล้างแล้วมันไม่ออก ว้ายสีสีระวัง
ฮัลโหล
นี่นี่นี่มาดู นี่
ไหน
มัน
มานี่
เขามองไม่เห็นนะจีจี้ยังไม่เห็นนะจีจี้ จีจี้เห็นไหม
เมื่อกี้หันซ้ายหันขวา
ใช่ ได้ยินแต่เสียงไง ตัวอยู่ไหนไม่รู้ไงได้ยินแต่เสียงไง ดูดูดู ยิ้มช่วยเพื่อนยิ้มช่วยเพื่อน ไหวไหม
มาแล้วนะมัน
ได้ไหมคะ
อ่าฮะ
ใช่ ตอนนี้เราเลิกเรียนมามันก็จะค่ำแล้วนะคะ มันมืดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เล่นต่อเนาะ หนูยิ้ม หนูยิ้มช่วยแม่ปุ๋ยยกบันไดหน่อย เราจะต้องเก็บผ้าค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะฝนจะตกไง ไป หนูแย้มคะ
เปิดยังไง
ยืนขึ้นเลยยืนขึ้นเลย ขึ้นไป ขึ้นไปเลยค่ะ โอเค หนูแย้มรับหน่อย
โอเค
เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะแกะเชือกตรงนั้นออก ม้วนม้วนม้วน เอาเข้าไปในบ้านเลยค่ะ โอเค เราไม่ได้เล่นนะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นี่ก็เป็นคลิปที่แม่ปุ๋ยถ่ายมาให้ดูนะคะว่า
ส่งให้เลย
ใช้นั่งร้านนะคะ มาเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ โครงสร้างสำหรับห้อยผ้าโยคะฟลายนะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย